ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด ข้าวคั่ว หนึ่ง สอง
คน
แล้วก็คน
หอมมาก
ผักแพว แล้วก็ผักนี่มีอะไรบ้าง สาระแหน่ ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง ใส่หมดเลยค่ะ
จะเทแล้วนะคะ ใส่น้ำยานางลงไป ขั้นตอนทำซุปหน่อไม้
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดซุปหน่อไม้เนาะ อันนี้ขั้นตอนแรกนะจ๊ะ ใส่ ใส่น้ำยะนาง แล้วก็ตะไคร้ เกลือ แล้วก็ตั้งแก๊สจ้ะ ใส่ชูรส หม้อเดือดแล้วใส่ชูรส แล้วก็
ปลาร้าปลาแดก
ปลาร้า หรือปลาแดกตาม คน
มักน้อยใส่น้อยเด้อ ถ้ามันจะบกแล้วก็ใส่อันนี้ลงไป เกลือต้องใส่
คนแล้วก็ปิดฝา ไว้จนกว่าน้ำจะแห้งเนาะ แล้วค่อยมาปรุงรสกัน ระหว่างรอ หน่อไม้เดือดหั่นชีฝรั่งรอจ้ะ
ทำอะไรกัน แล้วแต่เนาะ ไผมัก ใหญ่ก็หั่นใหญ่ หัด มักน้อยก็หั่นน้อยได้
อืม
อันนี้เอาแบบพอดีพอดี ใส่หน่อไม้มันต้องเห็นนำ
มีอะไรบ้างผักมีชีฝรั่ง
ต้นหอม
ต้นหอม สาระแหน่
แล้วก็ผักชี
แล้วก็ผักชี อ่า นี่พักไว้ ต่อด้วยผักชี หลังจากสุกแล้วก็ทำขั้นตอนการปรุงเลยนะคะ พริก ใส่ตามใจชอบ ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด ข้าวคั่ว หนึ่ง สอง
คน
แล้วก็คน
หอมมาก
อื้อหือหอมทะลุจอเลยพี่น้องเอ้ยเจริญอาหารแล้วมื้อนี้
เพราะว่ามันนัวอยู่แล้วเนาะ
อืมเราปรุงไว้เบิดแล้วใส่ชูรสใส่เกลือใส่ปลาร้าใส่อะไรหมดทุกอย่างแล้ว มีแต่คนให้มันเข้ากันลมแห้งๆพี่น้อง
ต่อด้วย
ผักแพวแล้วก็ผักนี่มีอะไรบ้างสาระแหน่ ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่ง ใส่หมดเลยค่ะ
จะเทแล้วนะคะ
แล้วก็คน
แล้วแต่ตามใจชอบ ใครมาภาคร้ายก็ใส่ร้ายได้บ่มีปัญหาเนาะ ใส่ผักหลายก็จะแซ่บอีกแบบนึง
พริกพอไหมแม่ครัว
ถ้าชอบเผ็ดก็เพิ่มอีกได้
ช่วงนี้มีแต่หลานสาวเนาะเป็นคนโชว์ฝีมือ
เดี๋ยว เดี๋ยวซิมก่อนนะว่าเผ็ดหรือบ่เผ็ด
น่ากินไหมคะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลย ซุปหน่อไม้ยั่วๆจ้า
เติมอีกเพื่อคนชอบเผ็ดเผ็ด
เผ็ด สองช้อนเลยค่ะ
มันเผ็ดอยู่แล้วอ่า
ข้าวคั่วพอไหม
พอแล้ว เยอะแล้ว หอมแล้ว ในห้องมืออื่นผู้นี้
กินกี่วันคะ
สองวันนั่นแหละ ตอนเช้าด้วย
ตอนเช้า นี่ปรุงไว้ทุกอย่างแล้วนะคะ
อืม
ใส่สุดท้ายแค่สองอย่าง ข้าวคั่วกับพริกที่เหลือใส่หมดแล้ว ชูรสใส่แล้ว อ่า
อืม
ไปเลยค่ะ ไปเทเลย
แรงหอมค่ะพี่น้องเอ้ย
ผักเยอะแยะมากมาย
แซ่บเมนูหน่อไม้
โอเค
ใครชอบกินกันก็เอาไปเฮ็ดได้เลย
เสร็จแล้วค่ะ เมนูแรกนี่กับเมนูหน่อไม้เนาะพี่น้อง มากกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องฟ้าชาแนลเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า นี่ก็ฝีมือหลานสาวนะคะ ไปรับประทานกันเลยค่ะ